ก็เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ Ra King Go และนี่คือวันที่สี่ของการเดินทางในทริป สี่วัน สาม คืนเที่ยวเมืองภูเก็ตตื่นเช้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงกระโดดขึ้นรถสองแถวกันเลยดีกว่าเพียงแต่ว่าวันนี้สองแถวเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีชมพูครับผมและมีราคาอยู่ที่ สิบห้า บาทตลอดสายโดยจุดหมายปลายทางในเช้านี้ของผมก็คือที่เกาะสิเหร่นั่นเองเฮ้ยเป็นยังไงว่าเกาะสิเหร่มันต่างจากเกาะภูเก็ตยังไงน่ะเหรอมันก็คือเกาะเล็กๆที่อยู่ติดกับเกาะภูเก็ตเลยนะครับที่แห่งนี้คือชุมชนชาวประมงที่ยังคงความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะหลังจากนั้นช่วงบ่ายก็ขอไปเดินตากแอร์ให้มันเย็นฉ่ำชื่นใจซะหน่อยที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตเพราะว่าห้างเซ็นทรัลในกรุงเทพเนี่ยเราก็เดินมาทุกห้างแล้วนะขอมาลองดูหน่อยซิว่าเซ็นทรัลที่ภูเก็ตจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะและโซนที่ผมชอบที่สุดก็คือโซน food court นั่นเองซึ่งที่โซนนี้จะมีอะไรให้ผมกินบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็เราก็ไปดูกันเลย อ่ารถของเรามาแล้วครับผม สีชมพูสายสามนะเราจะไปเที่ยวกันครับผม ไปเกาะสิเหร่ครับ ไปนะ
เดี๋ยวจะลงหรือเปล่า
ไม่ครับไปสุดเลย
อ๋อ
แล้วค่อยไปหาที่เดินเล่น
อ๋อว่าเดี๋ยวพอสุดแล้วพี่ให้ลงตรงเนาะ
อะไรนะ
เพราะว่าพี่ไม่จอดตรงนั้นพอไปถึงอนามัยปั๊บพี่จะต้องเลี้ยวกลับไปจอดที่สะพานหิน
อ๋อได้ครับ
น้องน้องจะลงใช่ไหมโอเค
ได้ครับ ต้องไปไปสุดทาง
ค่ะ
ได้ครับ
พี่ไม่เข้าไง
อ๋อทางไหนสวยกว่ากันซ้ายขวา
ตรงนี้ดีกว่า
ซ้ายดีกว่านะขอบคุณครับ
อ่าตรงโน้นมันมีร้านอาหารน้องต้องเดินออกมา
โอเคครับเอาละครับผมถึงแล้วโอเค
อ่า
เราก็มารอตรงนี้นะขาขากลับ
ค่ะรอฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นนะ
จ้าไปรอหน้าโรงเรียนก็ได้เดินเล่นๆไป
จ้า โอเคตรงร่มๆตรงนู้นขอบคุณครับ และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับเกาะสิเหร่นะ เป็นความซนของผมที่เมื่อคืนเนี้ย ผมไถ Google Map เล่นๆไง แล้วก็ดูแบบว่าเฮ้ย ทางทิศตะวันออกของภูเก็ตก็คือตรงตัวเมืองนั่นแหละ มันมีเกาะเว้ยที่ เป็นเกาะซ้อนเกาะไงคือภูเก็ตก็เป็นเกาะแล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีแบบเว้าหน่อยนึง ใกล้ๆกันติดกันเลยล่ะพูดง่ายข้ามสะพานเมื่อกี้เนี้ยที่มันมีป้าย ข้ามมาก็เป็นเกาะอีกอันหนึ่งชื่อว่าเกาะสิเหร่ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า ผมเพิ่งเคยจะได้ยินชื่อก็ครั้งนี้แหละ ก็เลยมาเดินเล่นดีกว่าสิว่าเกาะสิเหร่เป็นยังไง และข้อดีก็คือว่ามันมีสองแถวด้วยไงสองแถวสีชมพู อ่าเป็นสายสามนะ แต่ในสายสามเนี่ยเป็นสีเขียว เออ ก็งงดีเหมือนกัน รถสีชมพู แต่สายในแผนที่อ่ะเป็นสายสีเขียว <laughs> เบอร์สามว่างั้น เออ เขาก็จะพามาที่เกาะสิเหร่เลย ผมก็จะลองไปเดินดูซิว่าเกาะสิเหร่หน้าตาเป็นยังไงนะ จากจุดที่สองแถวจอดนะ ผมเดินน่าจะสักไม่ถึงสองร้อยเมตรนะก็จะถึงชายหาดแล้ว เห็นอยู่ลิบๆตรงนี้แหละ แล้วก็รถสองแถวเนี่ยจะใช้เวลาแต่ละคันเนี่ยที่จะมาก็ประมาณสักไม่เกินชั่วโมงจะมาหนึ่งคัน ตอนนี้เรา สิบโมง สี่สิบ ถ้าเราจะกลับก็ประมาณเนี้ย สิบเอ็ดโมงสี่สิบ หรือมาก่อนนิดนึงก็ได้ จะได้จะได้ขึ้นรถกลับได้ นี่คือป้ายที่บอกว่าเรามาถึงเกาะสิเหร่แล้วนะ เป็นป้ายที่มีความคลาสสิกโอ s คูลอย่างมาก <laughs> เกาะสิเหร่เนี่ยเขาก็จะเป็นชุมชนชาวประมงนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ น่าจะเป็นกับดักใช่ไหมครับพี่อันนี้
ได้รอบดักปลาหมึก
รอบดักปลาหมึก โอ้
หอมหอมกระดอง
หมึกหอมเหรอครับอ๋อไว้ดักหมึกหอมนะครับพี่
หอมหมึกกระดองโดยเฉพาะ
โอ้แจ๋วเลยครับแล้ววางไกลไหมครับ
ไประยะนู้นระยะ
อ๋อไปวางที่เกาะระยานู่นเลยนะครับ มาเราไปดูกับดักของพี่เขาดีกว่าว่าเขาทำยังไง มีหลังคาสีเขียวสวยเลยนะ <laughs> กันหมึกร้อน
ไม่มันเข้าไข่
<laughs> อ๋อเข้ามาไข่ด้วย อ๋อวางวางกี่วันนะพี่กว่าจะไปเอากลับ
วันวันเดียวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว
อ๋อวันเดียวก็ได้แล้วเนอะโอ้ ว้าวแถวนี้นี่แบบว่าโคตรธรรมชาติเลยนะ <laughs> ชอบอ่ะ นี่ครับกับดักปลาหมึก โดนแน่นอน หมึกเผาแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะ ห้าไม้ไม่พอเลย พาไปดูทะเลดีกว่านะว่าบรรยากาศทะเลของเกาะสิเหร่นะฮะนี่คือแบบ ดิบๆเลย จากจุดนี้นะครับ เราสามารถมองเห็นเกาะพีพีด้วยนะ มันจะเป็นเงาดำๆลางๆเนี่ยอยู่ตรงนู้นเลย ว้ายความรู้สึกนี่แบบว่าเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เสียวน้ำมันจะแบบว่าพุ่งพรวดขึ้นมานะฮะ เรามาเดินเล่นอยู่บน อ่าน่าจะเป็นสะพานปลาจำลองละมั้ง หรือว่าสะพานปลาชั่วคราว ที่ตอนนี้คือ เป็นแบบนี้ไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าใช้งานมาอย่างหนักหน่วง มีความคุ้มค่ามากมายนะกับสะพานปลา แต่ดูเท่ดีนะ แต่ก็เดินก็ระมัดระวังแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเปียกเอานะฮะ ไปไปเดินจุดอื่นกันต่อดีกว่า ตรงนี้มีร้านอาหารนะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีอะไรให้เรากินบ้างนะ สวัสดีครับ สั่งอาหารหน่อยสิครับมีตามสั่งไหมครับ
มีค่ะ
อ่า
เดินนั่งได้เลยจ้า
ได้เลยนะ
จ้า
เดี๋ยวนะดูเหลี่ยมสิว่าเหลี่ยมไหนดี นะเหลี่ยมนี้ก็ได้นี่เลยครับโต๊ะที่เราจะนั่งกินข้าว เป็นมื้อเช้าของผมนะ ซึ่งตอนมื้อเช้านี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วเพราะว่าเราตื่นสายไงอืม หมึกกุ้ง
ค่ะ
เอาเป็นหมึกกุ้งทอดกระเทียม
ได้ค่ะ
แล้วก็ไข่เจียว
ค่ะ
ครับผม
ไข่เจียวราดข้าวเลยค่ะ
ก็เลยพกมาเลย
ค่ะกุ้งนะคะ
หมึกกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็ไข่เจียว โอเคไหมเมนูนี้โอเคไหมครับหรอ <laughs> เพราะทุกทีสั่งแต่กะเพราไงคราวนี้อยากจะลองแบบว่าเป็น ทอดกระเทียมดูบ้างเป็นแบบเด็กๆนะอาหารเด็กๆสมัยเด็กๆเรากินอะไรหมูกระเทียมใช่ไหมนี่เรามาทะเลเราก็ต้องกินกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมแล้วก็ ไข่เจียวสักหน่อยดีกว่า ก็กินอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะสำหรับข้าวหมึกกุ้งกระเทียมไข่เจียวแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดนะร้อยเดียวเองเอออร่อยเลยครับ หมึกกุ้งนี่โหหอมทะเลสดเด้งกรึบๆเลย ตอนนี้เราจะไปเดินชมบริเวณไหนกันต่อนะ นี่อะไรครับเนี่ย
กุ้งนี้เออใส่ไปไหน
อ๋อกุ้งเหรอครับ
กุ้งกับหมึกครับ
อ๋อกุ้งกับหมึกนะครับ
กุ้งช่วยแล้ว
ว้าวแจ๋วเลยครับ
สวยสวยกุ้ง
แล้วปลานี่คือปลาอะไร
ปลา ปลานั่นปลาปลาทูเขตนั่น
ปลาทูแขกใช่ไหมเออผมว่าหน้าตาเหมือนปลาทู
จ้า จ้าเนี่ยเนี่ยปลาทูคอย
อ๋อครับปลาทูแขก
เออ
ทุกเทศ
อ่า อร่อยสู้อร่อยสู้ปลาทูแม่กลองได้ไหม
ถ้าไม่ถอยเดี๋ยวมัน จ้า
อร่อยสู้ปลาทูแม่กลองได้ไหมได้นะนี่เป็นไง ไม่เห่าลูกไม่เห่าเดินมาเจอชุมชนนะครับที่ บ้านเขาอยู่แบบบนเนินเขาเลยนะ เออ อารมณ์เหมือนชุมชนชาวเกาะก็อยู่บนนี้แหละตามเขาอย่างนี้ วันนี้มาเดินเล่นนี่แบบว่าโชคดีมากเลยนะ คือแดดไม่มีเลยครับ มาเดินเล่นเลาะริมหาดดีกว่าเพราะว่า เดินไปอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือแล้ว ท่าเรือนี้น่าจะเป็นท่าเรือที่แบบเขานั่งเรือไปเกาะพีพีอะไรแบบนี้เลยนะแล้วก็มาเดินชิลๆครับชมบรรยากาศ ว้าว ทางแบบว่าหวาดเสียวใช้ได้เลยนะเนี่ย มาเดินเล่นบนโป๊ะกันนะครับ ตะกี้เรียกสะพานปลาจำลองไม่ใช่นะมันคือโป๊ะ โป๊ะพลาสติกโอ้โหวิวสุดยอดแล้ววันนี้ก็โชคดีที่แดดไม่ร้อนนะฮะ มีความแบบ นุ่มๆนะแดดเบาๆนุ่มๆอากาศเย็นนะ ลมที่พัดมาเย็นไม่ร้อนเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าภูเก็ตจะอากาศแบบว่า เป็นแบบนี้นะถือว่าดีเลยนะ ที่เห็นเรือจอดอยู่นี่ไม่ใช่ท่าเรือนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นท่าเรือปรากฏเป็นจุดซ่อมเรือนะครับท่าเรือนี่ก็คือตรงที่เราไปเดินเล่นนั่นแหละโป๊ะพวกนั้นแหละเป็นท่าเรือที่เขามานั่งเรือไปเที่ยวเกาะพีพีอ่าสองแถวเรามาแล้วครับผมรอไม่นานนะครับก็ประมาณตามที่เขาบอกไว้ โอเค
ไปไหนคะ
ไปเซ็นทรัลครับ อ่า มาเร็วกว่าที่คิดไว้ มาเร็วกว่าที่คิดไว้ ก็ประมาณชั่วโมงคันหนึ่งนะ
แล้วมาจากนี้ก็ จะประมาณหกเท่าไหร่นะเราตีไปตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะ
จ้ะ
แฟนหนูจะลงมาเลยลูก เก่งมากมากแต่ก่อนตอนนี้พี่ยายออกไปนะ
เราก็ลงจากสองแถวมาแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมุ่งหน้าไปยังเซ็นทรัลครับเซ็นทรัลภูเก็ต ไปเดินดูเซ็นทรัลดีกว่านะ อยู่ข้างหน้าเรานี่เลยเซ็นทรัลภูเก็ตใหญ่โตอลังการมาก เซ็นทรัลภูเก็ตนี่มีสองตึกเลยนะเขาบอกว่ามีเซ็นทรัลทั้งของเก่าและของใหม่นะขวามือนี้ผมว่าน่าจะเป็นเซ็นทรัลของใหม่นะ เราจะไปเดินดูของใหม่กันครับของใหม่ต้องดีกว่าอยู่แล้ว โอ้โหใหญ่โตอลังการนะครับเซ็นทรัลภูเก็ตส่วนด้านขวามือก็เป็นเซ็นทรัลภูเก็ตน่าจะเป็นตึกเก่านะครับดูเล็กกว่าเยอะเลยวันนี้ก็เป็นการเที่ยวแบบเขาเรียกว่า contrast เลยนะเมื่อตอนช่วงเช้าใช่ไหมเป็นชุมชนชาวประมงและช่วงบ่ายเราเป็นแบบว่าเดินห้างเลิศหรูไฮโซอลังการครับ อ่ะเป็นไงอารมณ์แบบเที่ยวแบบหยินหยางนะ <laughs> สอง feel ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เซ็นทรัลภูเก็ต ว้าเปิดมาไอเย็นเจี๊ยบอ่า เปลี่ยน feel กันเลยนะครับ โอ้ดูดี อลังการมาก นะจากที่เราโดนแดดเผามามาในช่วงเช้านะ ช่วงบ่ายมาตากแอร์ดีกว่า
Young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
ลงมาข้างล่างนี่เป็นโซน food court นะ ก็เป็นแบบแนวแนว street food ซึ่ง ดูดีเลยล่ะ อ่ะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับผม ช่วงนี้เริ่มหิวแล้ว
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
ผมเอา มาม่าเกาหลีต๊อกเผ็ดครับ ใช่ครับ ได้จ้ะ ค่ะ
I wish I knew How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.